สวัสดีนะคะ ตอนนี้ก็ฝนตกแล้วนะคะ ฝนลงเม็ดแล้ว คุณพ่อกับคุณลูกไปตัดหญ้า ไม่รู้จะเอารถออกมาได้ไหมกับควานหนุ่งนะคะ เดี๋ยวคุณแม่ก็จะพาไปติดตามนะคะ ยิ่งลงเม็ดใหญ่แล้วค่ะ ทำยังไงกันคะพ่อแม่จ๋า ลงเม็ดใหญ่เลย ไปยังไงได้ ฝนตกถนนลื่นนะคะ แล้วก็ทางเข้ามาก็จะทุลักทุเลนะคะ เดี๋ยวคุณแม่จะพาไปดูนะคะ ไป ตามกันไปเลยค่ะ โอ้น้องเป็ดของเรานะคะ นู่นนะคะน้องเป็ด น้องเป็ดน้องเป็ดนู่นนะคะแปลงหญ้าอยู่นู่นนะคะอยู่นู่นเขียวๆนู่นใครเดินมาแล้ว นนง นะคะนนงเดินมาแล้วจะออกมาได้ไหม นู่นคุณพ่อขับรถพาลูกมาแล้วนงเดินมาทางนี้นะคะ คุณพ่อขับรถมาฝั่งนู้น เพราะว่ากลัวรถออกไม่ได้ออกมาก่อน ออกมาก่อนนะคะ ตรงนี้ยังพอไปมาได้โอเคนะคะ เดี๋ยวแวะเข้ามานี่ก่อนเพราะว่าหญ้าเรา ยังได้ไม่พอนะคะ แต่คุณพ่อก็ขับออกมาก่อน รถนี่นะคะ อะไรเปียกฝนแล้วมาละ ตอนนี้ก็ฝนกำลังหยุดตกนะคะคุณพ่อก็จะไปตัดต่อนะคะ ตอนนี้คุณพ่อก็หยุดตัดแล้วนะคะ หลังจากที่ฝนตกหยุดก็ได้มาตัดอีกรอบ
คลิปนี้มองกับ ช้างนะครับควานโหนงจัดเต็มครับผม อย่างนี้ต้องอัดฉีดครับ <laughs> อัดฉีดเด้อแม่แม่เด้อแม่แม่ FC เด้อ อัดฉีดเด้อนี่8 9 10
หญ้าสวยๆนะคะ ก็ฝนตกหนักอยู่นะคะวันนี้ไม่รู้ว่ารถจะออกไปได้ไหมคะก็รอติดตามดูนะคะว่ารถ ของเราจะออกไปได้ไหมฝนตกถนนลื่นนะคะแล้วแฉะด้วย พี่เสีย ตอนนี้ก็ตัดเสร็จแล้วนะคะขึ้นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราติดตามดูนะคะว่ารถจะออกได้ไหม เพราะว่าฝนก็ตกหนักอยู่นะคะวันนี้ จักรยานขึ้นรถแล้ว
กาเนี่ย
เอาไม่ถึงไหนเลยฟรีโลแล้วไปตามกันไปเลยค่ะ ดูนะคะทางก็ขี้เหร่ด้วยนะคะ มาแล้วนะคะ อู้อู้ อู้ เฮ้ย ซิ่งมาใหญ่สภาพทาง
เป็น
ไปเอาหญ้านะคะจะเป็นประมาณนี้นะคะถ้าฝนตก ก็จะ ท่วมแบบนี้นะคะไปมาก็ลำบากนะคะ จะไปได้ไหม
เดี๋ยวให้ น้องเสียไปก่อน เพราะว่ารถมัน ทางแบบนี้มันจอดไม่ได้
ลื่นด้วย
ใช่มันจอดไม่ได้คือเราต้องพุ่งไปข้างหน้าอย่างเดียว ถ้าจอดติดเลย
นั่นแหละ
นี่ เซียนเนี่ยติดหลายคันแล้ว เดี๋ยวคุณแม่ไปรอทางโค้งเลยไปเลย
โอ้ แล้วแม่จะเดินไปทางไหนเนี่ย คุณแม่ก็ไม่กล้าขี่
ไปรอตรงนี้อันตรายเลยตรงโค้งอ่ะมันเคยสไลด์ลงไปเลยอ่ะ
แม่ก็ไม่กล้าขึ้นรถกับน้อง ต้องไปรออยู่ที่นู่นนะคะ เพราะว่าคุณพ่อต้องแบบพุ่ง ว่าต้องขับเร็วๆ ทุลักทุเลมากเลย เพราะเราไม่มีแปลงหญ้าอยู่ใกล้ๆบ้านเนาะ นี่ก็ไกลมากเลยนะคะหลายกิโลเลยนะคะ เดี๋ยวเรารอคุณพ่ออยู่ข้างหน้านะน้องรออยู่นู่น โอ้โห แฉะสุดทางเลยดู จะมาได้ไหมพ่อนี่ มาได้หรือเปล่า นี่คุณพ่อก็ค่อยๆมาแล้วนะคะอุ้ย อุ้ย โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ เบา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  เบา เบาได้เบา โอ้ขึ้นไปทางโน้น โอ้รถไหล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 โอ้ โอ้ โอ้ สไลด์เลยนะคะเดี๋ยวดูนะคะ เดี๋ยวพาไปดูตามรอย
ดูรอย
<laughs> รอยโล มาทางนี้ขึ้นมาทางนี้ ดูนะสไลด์ไปนู่นเลยโอ้ยดีนะไม่ตก โอ้มันเป็นทางตรงนี้มันลื่นด้วย สไลด์ลื่น เหมือนสไลเดอร์เลยความลำบากของชาวช้างนะคะที่ เพื่อให้น้องช้างของเราได้กินหญ้าอิ่มนะคะตามกันไปเลยค่ะ พอขึ้นมาได้แล้วนะคะตอนนี้ <laughs> เมื่อกี้น่ะสไลด์แบบ ไม่ตรงเมื่อกี้นะสไลด์โอ้โหนึกว่าจะมาไม่ได้
โอ้โหนี่ เป็นอย่างเงี้ยอันตรายมากถ้าว่าฝนตก ทุลักทุเลนะครับ เมายานี่ถ้าวันนั้นมาสองคนครับตอนไปนะครับ ตอนไปรถเบา แล้ว มันสไลด์ครับพอสไลด์ปุ๊บตกอยู่ตรงนั้นอ่ะ พอดีมี ชาวบ้านเขามาทำนาครับเขาเอารถไถมาช่วยเราดันตูดเราขึ้นครับนี่ถ้ารถไม่หนักนะไปไม่ได้ครับแน่นอน โอเคครับผมวันนี้ก็พา น้องๆมาตัดหญ้าไปให้ช้างนะครับโอ้ทุลักทุเลกันน่าดูเลยนะครับ ฝากช่อง งามโชคบักหลา Family ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันที่ YouTube ครับผมสวัสดีครับ